SPM SXL 212แม่ของใหม่กันเลย อย่างจ๊าบ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
รีวิวระบบเสียงมาลัยแมนซาวด์แห่งจังหวัดสุพรรณบุรีแม่ว่าจะจ๊าบแค่ไหนเขาเปลี่ยนเสียงกลางใหม่งานแรกกันเลยทีเดียว สุดจ๊าบ พี่ต้าเจ้าของแม่อย่างจ๊าบเลยเดียว ซื้อทุกอย่างสุดยอดครับผม sub bass ข้างละ 24 ใบ ใช้ตู้ของ SPM S418 แม่อย่างจ๊าบมาทีเดียว ดังกระชอน เสียงกลางแหลมข้างละ 12 ใบ ใช้ตู้ของ SPM SXL 212 แม่ของใหม่กันเลย อย่างจ๊าบ Power ใช้ของ TDK ยกตัดแม่อย่างจ๊าบเลยทีเดียว Side fill กับมอนิเตอร์ก็ใช้ของ SPM นะจ๊ะ พี่น้องแม่อย่างเท่ cross ใช้ของ TDK แม่สุดเท่กันเลยทีเดียว Stage box ใช้ของ Midas DL251 หน้าสีน้ำเงินกันมาเลยทีเดียวแฮ่ มิกเซอร์ใช้ของ Midas Pro 2 อู้หูอย่างจ๊าบแม่สุดยอด
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉันใจง่ายเคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครบอกให้รู้ว่าฉันเคย
ผมร้อย ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งใจแล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลุกเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ฉันจะคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำลายเขาแต่จะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทำหน้าใจได้อย่างฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ทุกความเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟังเธอจะคบซ้อน เพราะเธอก็อยู่ ชวนฝันเห็นเรามีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งใจแล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ฉันจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำลายเขาแต่จะไม่เอาไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทำหน้าใจได้อย่างฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธอ